การเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ย่อมมีความสุขและความทรงจำเสมอ ก็เหมือนกับครั้งนี้ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังตอนเหนือของประเทศไทยเพื่อย้อนรอยวิถีดั้งเดิม ในมุมหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนอันห่างไกลจากความสับสนวุ่นวาย ยังมีธรรมชาติและบรรยากาศที่หาไม่ได้จากที่ไหนอย่างแม่แจ่ม อำเภอเล็กๆที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางหุบเขา อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชีวิตชาวบ้านล้านนา ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างแน่นแฟ้น แถมยังมีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมาย ที่เห็นได้ชัดคือคนเมืองแม่แจ่มให้ความสำคัญกับวัดเป็นอย่างมาก ถือเป็นส่วนรวมจิตใจ อีกทั้งมีความเชื่อในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า จึงเกิดเป็นศรัทธามาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ งานบุญจุลกฐินวัดบ้านทับ
เจ้ามารับเอาแล้วผู้ข้าทั้งหลาย ก็ขอเก็บไว้ในไร่และในสวน จักเอาปัน
จากการสัมภาษณ์แม่อุ๊ยที่กำลังตีฝ้ายในค่ำคืนก่อนเช้าวันทอดกฐิน แม่อุ๊ยบอกกับเราว่านี่คือกฐินแล่น หรือที่เรียกว่าจุลกฐิน กฐินที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียว นั่นคือชาวบ้านทุกคนจะรวมตัวกันร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันทอ ตัด เย็บ ย้อม ให้เสร็จภายในหนึ่งวัน เพื่อนำไปเป็นผ้าไตรจีวร ประกอบพิธีทางศาสนาในวันรุ่งขึ้น แม่อุ๊ยยังเล่าต่ออีกว่า วิธีการเหล่านี้ละเอียดอ่อนมาก และทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทุกบ้านจะมีอุปกรณ์ในการทำผ้ากฐินอย่างละชิ้นสองชิ้นสืบทอดกันมา ทุกขั้นตอนแม่หญิงแม่แจ่มจะช่วยกันคนละไม้ละมือ แต่ที่รู้สึกพิเศษไปกว่านั้นคือได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวบ้านที่มาจากต่างหมู่บ้านกัน นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดให้เฉพาะหญิงพรหมจรรย์เท่านั้นที่เป็นผู้เก็บฝ้ายในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ขบวนฟ้อนของหญิงสาวและบรรดาแม่อุ๊ย นางฟ้าโปรยดอกไม้ที่เป็นหญิงพรหมจรรย์ต่างร่วมฟ้อนรำอย่างงดงาม นอกจากนี้ยังมีการนั่งล้อมวงกินข้าวขันโตกแบบล้านนา ที่ไม่ว่าจะมาจากที่ใด ทุกคนต่างร่วมกินอาหารพื้นเมืองกันอย่างอบอุ่น เหล่านางฟ้าต่างฟ้อนรำร่วมกับบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาในขบวนแห่องค์กฐิน เพื่อไปยังวัดบ้านทับ เมื่อไปถึงก็จะเดินวนสามรอบก่อนที่จะเข้าวิหารเพื่อทอดผ้ากฐินต่อพระสงฆ์และร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตตามความเชื่อแบบล้านนา ถ้าพูดถึงแม่แจ่มแล้ว คงหนีไม่พ้นเอกลักษณ์อันโดดเด่นและทรงคุณค่า นั่นคือผืนผ้าไทยตีนจกแม่แจ่ม ที่บรรดาชาวบ้านจะใส่ผ้าฝ้ายลายตีนจก เพื่อร่วมงานจุลกฐิน ต่างก็พร้อมใจกันอวดลวดลายบนผืนผ้าฝ้าย ที่ถักทอด้วยมืออย่างปราณีต ผ้าซิ่นตีนจกที่ได้ส่งทอดต่อกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น กล่าวกันว่าสตรีชาวแม่แจ่มจะต้องทอผ้าตีนจกอย่างน้อยคนละหนึ่งผืน เป็นการคงเอกลักษณ์บ่งบอกถึงวิถีชีวิต และเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป ปัจจุบัน ผ้าตีนจกแม่แจ่มได้รับการประกาศทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อันสามารถบ่งบอกว่า ผ้าทอตีนจกแม่แจ่ม เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ได้รับการยอมรับว่าเป็นเอกลักษณ์ของแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม นอกจากจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว วัดวาอารามต่างๆ ล้วนมีคุณค่า และมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีทั้งนั้น เช่น ความขลังของวัดยางหลวง วัดเก่าในแม่แจ่ม ที่ภายในอุโบสถมีกู่ปราสาทโบราณอยู่ อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปจำลองพระอัครสาวกที่มีอายุถึง ห้าร้อย กว่าปี วัฒนธรรมอันดีงามได้ถูกจารึกไว้ในหัวใจ ด้วยแรงศรัทธาของชาวพุทธ ที่ยังคงดำรงรักษา ประเพณีอันดีงามเหล่านี้ไว้หลายชั่วอายุคน หมู่บ้านเล็กๆที่แสนสงบเงียบงัน วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่าย แต่ใครเลยจะรู้ว่าหากได้มาเยือนเมืองงาม ท่ามกลางหุบเขาแห่งนี้ คุณจะหลงใหลดังถูกมนต์สะกดไว้ และตรึงตราตรึงใจมิลืมเลือน
มาเนิ่นนาน งามล้ำโบราณสถาน